ขอบคุณสรรเสริญพระเจ้านะครับ วันนี้ก็มาถึงวิวรณ์บทที่ 21 เราก็เห็นว่าโยฮันเนี่ยก็ได้บรรยายลักษณะของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ออกมาอย่างวิจิตรพิสดารนะครับ เหมือนกับว่าโยฮันเนี่ยเขาสนใจฝ่ายวัตถุ แต่จริงๆแล้วโยฮันก็สนใจเรื่องของฝ่ายวิญญาณมากกว่านะครับ แม้ว่าจะยกเรื่องของวัตถุมาใช้ในคำบรรยาย ในบทหลังๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นการสร้างใหม่ แล้วก็การปกครองในอาณาจักรพันปี ซึ่งได้ผ่านมาแล้วรวมทั้งการพิพากษาที่หน้าบัลลังก์ในบทนี้เราก็ได้เห็นว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่าเนี่ยก็ได้หายไป ยกตัวอย่างเหมือนในพระคัมภีร์ยัสยาที่พระเจ้าตรัสกับยัสยาว่า เราจะสร้างโลกใหม่ยั่งยืนเป็นนิจ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าได้พูดไว้หลายพันปีมาแล้วนะครับ แล้วก็คริสเตียนเราก็จะได้รับกายใหม่ ซึ่งเป็นกายแท้ใน2โครินธ์บทที่ 15 เป็นกายที่สามารถมองเห็นสัมผัสได้และก็จะไม่เสื่อมสลายไป เป็นกายที่จะเข้าในอาณาจักรเข้าในกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ในข้อที่1ข้าพเจ้าได้เห็นฟ้าอากาศใหม่แผ่นดินโลกใหม่ ของเดิมฟ้าอากาศเดิมแผ่นดินโลกเดิมนั้นล่วงไปแล้วและไม่มีทะเลต่อไปเลย ในสมัยของโยฮันเนี่ยครับทะเลก็ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งของสัตว์ร้ายนะครับ ในพระคัมภีร์สัตว์ร้ายก็ขึ้นมาจากทะเล ทะเลเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทะเลเนี่ยก็บอกว่าทะเลไม่เคยหลับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีความดุร้ายในสมัยของท่านโยฮันนะครับ ทะเลก็ได้แยกโยฮันเห็นไหมครับ โยฮันก็ถูกเนรเทศไปยังเกาะปัทโม แต่ว่าแผ่นดินใหม่เนี่ยก็จะไม่มีห้วงน้ำปกคลุมอีกต่อไป แล้วก็ข้าพเจ้าได้เห็นเมืองบริสุทธิ์ทั้งบริสุทธิ์ทั้งใหม่ลอยเลื่อนลงมาลอยลงมานะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าตั้งที่ตรงไหน แต่ว่าก็ได้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สร้างเสร็จตั้งแต่พันปีแล้ว ก่อนจะมาถึงกรุงเยรูซาเล็มใหม่ก็จะมียุคพันปี ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ พระเยซูได้ตรัสกับสาวกว่า เราจะไปจัดเตรียมในบทที่ 14 ที่สำหรับท่านทั้งหลาย พระเยซูบอกว่าพระองค์จะไปจัดเตรียมที่สำหรับท่านทั้งหลาย พระองค์ตรัสมา 2,000 กว่าปีแล้ว แสดงว่าเมืองนี้เนี่ยมันก็น่าจะยิ่งใหญ่วิจิตรบรรจงวิจิตรพิสดารนะครับ เห็นว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน สร้างแค่6วัน 6วันก็เสร็จโลกใบนี้นะแต่ว่าโลกใหม่เนี่ยที่พระเจ้าสร้างพระองค์บอกไว้ตั้งนานแล้วนะครับ บอกไว้ตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว พระองค์จะไปจัดเตรียม แสดงว่าสิ่งที่พระองค์จัดเตรียมนั้นน่าจะยิ่งใหญ่วิจิตรการตานะครับ แล้วก็เราก็เฝ้ารอนะครับในหนังสือเฮบรายบทที่ 11 ข้อ 10 ก็ได้บอกว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายได้รอคอยเพื่อจะได้เมืองที่มีราก ซึ่งพระเจ้าเป็นนายช่างและเป็นผู้สร้างขึ้นมา แล้วก็เมืองนี้ได้เปรียบเหมือนกับเจ้าสาว ซึ่งก็ตรงข้ามกับหญิงแพทย์สยาหรือว่าหญิงชั่วนะครับ เมืองนี้ก็เหมือนกับเจ้าสาวที่ได้แต่งตัวไว้พร้อมแล้วสำหรับสามี แล้วก็ โยฮันได้ยินเสียงบอกว่าจงดูเถิดพระพราของพระเจ้าก็อยู่กับมนุษย์แล้ว พระพราก็หมายถึงการสถิตอยู่มีความสัมพันธ์สนิทเขาจะได้เป็นพลเมืองหรือว่าเป็นชนชาติของพระเจ้านะครับพระเจ้าดำรงอยู่กับเขาและเป็นพระเจ้าของเขาเห็นไหมครับว่าจะมีความสัมพันธ์สนิทระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะครับความสัมพันธ์สนิทเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากในโลกใบนี้เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีความบาปความตายมาขัดขวางไว้แต่ว่าสำหรับคริสเตียนความสัมพันธ์สนิทเนี่ยมันได้เริ่มต้นแล้วเมื่อเราได้รับบัพติศมาเราก็ได้รับพระวิญญาณเข้ามาสู่ภายในของเราเราก็เริ่มต้นความสัมพันธ์สนิทนี้แล้วก็จะยั่งยืนสืบไปจนกว่าเราจะได้เข้าในอาณาจักรข้อที่4นะครับพระเจ้าก็จะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าผู้สนพระทัยในความทุกข์ยากความลำบากของเราพระเจ้าสัญญาว่าจะเช็ดน้ำตาแสดงว่าพระองค์ก็สนพระทัยพระองค์ก็บันทึกความยากลำบากความทุกข์ยากของเราแล้วก็พระองค์ก็จะปลอบประโลมต่อความทุกข์ที่เขาได้รับขณะที่ยังอยู่ในโลกนี้ความทุกข์ที่อยู่ในโลกซึ่งมารครอบครองอยู่และทำให้เราต้องเจ็บปวดและทำให้เราต้องเสียน้ำตาแต่ว่าพระองค์ก็จะจัดการทรงไม่เพียงแต่เช็ดน้ำตาพระองค์ก็ยังจัดการกับความตายความตายเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นศัตรูตัวสุดท้ายที่พระองค์จะจัดการการคร่ำครวญการร้องไห้การเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไปเปรียบเทียบได้ว่าพระองค์เนี่ยได้ยกเลิกคำแช่งสาปที่อยู่ในหนังสือเยเนซิสในเมืองนี้ก็จะไม่มีคำสาปแช่งอีกต่อไปเลยไม่มีความตายความเจ็บปวดความคร่ำครวญการร้องไห้ ในส่วนต่อมานะครับก็ได้บอกว่าพระเจ้าได้สร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่แล้วก็เชิญชวนให้มนุษย์เนี่ยตอบสนองต่อคำเชิญชวนของพระองค์พระองค์ก็นำโลกใหม่มาสู่โลกมนุษย์เดิมไม่ได้นำเราขึ้นไปยังสวรรค์นะพระองค์ให้กรุงเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยลอยเลื่อนลงมาแล้วก็ในตอนหลังของพระธรรมวิวรณ์เนี่ยก็เป็นการหนุนใจเป็นคำกำชับไม่ได้มีคำทำนายอะไรมากมายแล้วก็เรียกร้องให้เราตอบสนองอย่างถูกต้องนะครับสัตย์ซื่อยืนหยัดอดทน ข้อที่5นะครับก็มีพระที่นั่ง แล้วก็ผู้ที่ตรัสก็คือพระเจ้าเองไม่ใช่ทูตสวรรค์เป็นคนตรัสพระเจ้าตรัสว่าจงดูเถิดเรากำลังสร้างสิ่งสารพัดขึ้นใหม่และพระองค์ก็สั่งให้โยฮันจดบันทึกไว้โยฮันอาจจะลืมจดเมื่อพระเจ้าบอกว่าเราจะสร้างสิ่งสารพัดขึ้นใหม่หรือว่าได้เห็นสิ่งทรงสร้างใหม่ของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าเลยต้องย้ำกับโยฮันว่าจงจารึกไว้เถิดข้อที่6ถ้อยคำเหล่านี้สำเร็จแล้วเราเป็นอัลฟาและเป็นโอเมกาเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลายผู้ใดกระหายนะผู้ใดกระหายในที่นี้ก็คือว่า ผู้ที่กระหายความชอบธรรมผู้ใดกระหายไม่ใช่ว่าการกระหายฝ่ายร่างกายนะครับในอาณาจักรตรงนั้นเนี่ยก็จะมีความชอบธรรมความชอบธรรมของพระเจ้าก็ดำรงอยู่ผู้ที่กระหายความชอบธรรมก็จะได้รับการเติมเต็มได้ดื่มจากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตผู้ใดมีชัยชนะในข้อที่7ก็เหมือนกับชัยชนะในหนังสือวิวรณ์บทที่2บทที่3ที่เขาจะได้อะไรครับได้กินผลไม้แห่งต้นไม้แห่งชีวิตได้กินมานาที่ซ่อนอยู่ได้มีเสื้อขาวได้มีหินขาวได้มีชื่อจารึกไว้เยอะแยะมากมายนะครับก็จะเป็นของผู้ที่มีชัยชนะและก็ผู้นั้นจะได้สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกสิ่งเหล่านี้นะครับหรือว่าพระคัมภีร์ฉบับหนึ่งก็แปลว่าสิ่งทั้งปวงเป็นมรดกและที่สำคัญนะครับเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาก็จะเป็นบุตรของเราอาเมนข้อนี้สำคัญมากนะครับเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเรา ในท่ามกลางคนทั้งหลายเนี่ยพระเจ้าก็เลือกเราให้มาเป็นบุตรของพระองค์ข้อที่8นะครับคนขลาดในที่นี้มีคนอยู่8ประการด้วยกันคนขลาดเป็นยังไงคนขลาดก็คือคนที่กลัวการไม่ยอมรับกลัวคำขู่เป็นคนที่ไม่กล้าหาญไม่ยืนหยัดไม่กล้าหาญพอที่จะยืนหยัดเพื่อพระเยซูคนเหล่านี้เนี่ยถ้าเราเดาสถานการณ์ในยุคสุดท้ายก็จะมีการขู่การเคี่ยวเข็นหลายคนก็ไม่กล้าที่จะประกาศตัวเป็นคริสเตียนคนขลาดเช่นนี้เนี่ยก็จะไม่มีส่วนไม่กล้ายืนหยัดเราเห็นว่าความกล้าหาญเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในยุคสุดท้ายและก็พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ไม่ได้ประทานจิตใจที่หวาดกลัวให้แก่เราแต่เป็นจิตใจที่ประกอบเต็มด้วยความรักและการบังคับตนเอง คนอีกประเภทหนึ่งก็คือคนไม่เชื่อหรือว่าคนที่อาจจะปฏิเสธพระนามของพระองค์เมื่อถูกขู่เข็นคือยอมทรยศเมื่อถูกทดลองคนที่ทำอุจาดหรือว่าทำสิ่งน่ารังเกียจคนฆ่ามนุษย์คนผิดประเวณีคนทำเล่ห์กระเท่หรือว่าพวกทำไสยศาสตร์บูชารูปเคารพคนมุสาคนเหล่านี้นะครับก็จะไม่มีสิทธิ์มีส่วนคริสเตียนบางคนนะเมื่อก่อนอาจจะเคยทำสิ่งเหล่านี้แต่ก็ถูกไถ่ไว้แล้วนะครับก็ได้กลับมาสู่พระเจ้าคนที่ไม่ได้ถูกไถ่หรือว่าไม่กลับใจก็จะไปลงในบึงไฟที่มีกำมะถันไหม้อยู่นั่นแหละก็คือความตายครั้งที่สองพระองค์ก็ได้บรรยายลักษณะของคนที่จะลงในบึงไฟนะครับและก็ทูตสวรรค์นี้ก็คือ1ใน7ที่ถือขันก็บอกกับโยฮันว่าจะสำแดงให้ท่านเห็นเจ้าสาวซึ่งเป็นมเหสีนะครับ ทูตสวรรค์องค์นี้เนี่ยก็ได้สำแดงผู้หญิงอีกคนหนึ่งหรือว่าหญิงแพทยามาแล้วนะครับในบทก่อน ตอนนี้เขาจะสำแดงผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าสาวซึ่งเป็นมเหสีและก็เชิญโยฮันให้มาดูหญิงซึ่งเป็นมเหสีของพระเมสสโปดกหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนกับบ้านใหม่ของเราทั้งหลายสำหรับผู้เชื่อซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงจัดเตรียมไว้ ในที่นี้นะครับโยฮันก็ได้ถูกรับขึ้นไปโดยพระวิญญาณได้นำท่านขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่และได้เห็นเมืองใหญ่หรือว่าพระคัมภีร์อีกฉบับหนึ่งใช้คำว่ามหานครพระวิญญาณเนี่ยได้นำขึ้นไปนะครับเปรียบเหมือนกับพระเจ้าเนี่ยได้ยกเราขึ้นสูงสูงจากความเป็นอยู่ธรรมดาปกติคนในโลกนี้เนี่ยก็อยู่อย่างไม่มีสายตาฝ่ายวิญญาณหรือว่าไม่ค่อยจะมีความเชื่อหลายครั้งเนี่ยเราก็ต้องการยกขึ้นสูงนำขึ้นสูงเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเราจะได้มีความเชื่อมากขึ้นเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเห็นการสำแดงของพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องหลายคนเนี่ยไม่ได้รับการถูกยกขึ้นก็ยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในฝ่ายโลกกรุงเยรูซาเล็มใหม่อันบริสุทธิ์ลอยลงมาจากสวรรค์แต่พระเจ้าเห็นไหมครับลอยมาแต่พระเจ้าแสดงว่ามนุษย์ไม่มีส่วนในการสร้างใดๆเลย ลอยมาจากพระเจ้าพระเจ้าสร้างใหม่ทั้งนั้นเราแค่เป็นผู้อาศัยในเมืองซึ่งพระเจ้าได้เตรียมไว้เมืองนี้ก็มีแสงสว่างดุจแก้วที่มีราคามากในนี้ที่ยกมาก็คือแก้วมณีโชติอันสุกใสเมืองนี้สวยงามเหมือนกับเพชรที่เจียระไนไว้แล้วทุกอย่างมีประกายแวววาวแล้วก็กำแพงนั้นเป็นยังไงครับกำแพงสื่อถึงความมั่นคงปลอดภัยมีกำแพงสูงใหญ่นะครับมีประตู12ประตู แล้วก็มีทูตสวรรค์ประจำอยู่ก็คือมีทูตสวรรค์12องค์ควบคุมการเข้าออกและประตูแต่ละประตูนั้นก็มีชื่อจารึกของตระกูลอิสราเอล12ตระกูลแล้วก็มี4ด้าน4ด้านด้านละ3 4 3 12นั่นประตูนะครับต่อมาก็เป็นกำแพงกำแพงก็ถูกตั้งขึ้นบนรากของอัครสาวก12คนเห็นไหมครับว่าอัครสาวก12คนก็เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นตัวแทนซึ่งมาจากคริสตจักรในยุคสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างอิสราเอลกับคริสตจักรใช่ไหมครับมีความเป็นเอกภาพเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับตั้งแต่ข้อ15เป็นต้นไปก็จะเป็นเรื่องของตัวเลข12นะครับเห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยมีเลข12เป็นองค์ประกอบทั้งหมดเลข12เนี่ยเป็นเลขแห่งความสมบูรณ์เป็นความครบถ้วน ข้อที่16นะครับเมืองนั้นกว้างยาวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าเหมือนกับเป็นลูกบาศก์เป็นทรงลูกบาศก์แล้วก็เป็นทรงเดียวกับอภิสุทธสถานหรือว่าที่บริสุทธิ์สุดก็จะมีรูปทรงอย่างนี้หลายคนก็มีการคำนวณนะครับว่ามันจะกว้างขนาดไหน หลังจากที่ได้วัดแล้วนะครับก็จะเป็นในที่นี้บอกว่า 54,600 เส้นหรือว่าถ้าเป็นหน่วยที่เราเข้าใจง่ายที่สุดก็คือเมืองนี้มีความกว้างความยาวความสูงเนี่ยเท่ากันทั้งหมดอยู่ที่ 1,400 กิโลเมตรหรือถ้าหน่วยวัดของสมัยโบราณเขาเรียกว่า 12,000 สตาเดียนะครับคือกว้างยาวสูงเท่ากันหมดพี่น้องบางท่านก็อาจจะบอกว่าก็มีขนาดประมาณกับดวงจันทร์บางคนก็คำนวณว่าจะจุได้กี่คนบนดวงจันทร์บางคนก็คำนวณว่าผู้เชื่อทั้งหมดตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็สามารถอยู่ได้นะแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปคำนวณนะครับว่าพื้นที่ขนาดนั้นจะจุได้กี่คนแต่ว่าก็คงจะครอบคลุมหมดทุกคนทั้งผู้เชื่อในยุคเก่ายุคใหม่กำแพงนั้นได้วัดได้144 ศอกไม่ได้บอกว่าสูงหรือว่าหนาก็เป็นเครื่องกำหนดขอบเขตนะครับไม่ได้ป้องกันอันตรายอะไรเพราะว่าในเมืองนั้นก็ไม่มีอันตรายอีกต่อไปแล้วไม่มีศัตรูอีกต่อไปกำแพงก็แล้วไปด้วยแก้วมณีโชติและก็ทองคำเนื้อบริสุทธิ์ดุจแก้วสุกใสแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาถึงรากที่ซ้อนๆกันอยู่ของกำแพงใช่ไหมครับก็จะมีทั้งหมด12ชนิด12ชนิดที่พี่น้องอ่านไปโกเมนไพฑูรย์โมราเพทายบุษราคำก็เป็นสีสันที่สวยงามนะครับโยฮันก็พยายามบรรยายโดยถ้อยคำที่มีจำกัดก็น่าจะไม่สามารถบรรยายได้อย่างเพียงพอนะครับไม่สามารถหาคำบรรยายได้อย่างครบถ้วนเพชรนินจินดาเนี่ย12ชนิดบางคนก็พยายามอธิบายว่าไพฑูรย์หมายถึงอะไรโกเมนหมายถึงอะไรนะครับก็จะแยกย่อยไปอีกแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปกังวลใจนะครับมันอาจจะไม่มีความหมายใดๆก็ได้ไม่ได้มีเงื่อนงำอะไรก็ให้รู้ว่ามันก็เป็นที่อาศัยในอนาคตของเรานะครับเป็นที่ที่คงทนถาวรยั่งยืน แล้วก็อัญมณีเนี่ยก็เหมือนกับอัญมณีที่อยู่ที่ทับทรวงหรือว่าที่เสื้อของปุโรหิตประตูนะครับประตูนั้นก็มีแก้วมุกดานะครับหรือว่าไข่มุกไข่มุกเนี่ยกว่าจะมาเป็นไข่มุกมันเกิดจากทรายที่เข้าไปอยู่ในหอยใช่ไหมครับแล้วเกิดการระคายเคืองแล้วก็มันจะหลั่งสารขึ้นมาเปรียบเหมือนกับคริสเตียนที่ผ่านความทุกข์ยากเพื่อจะได้ไข่มุกขึ้นมาเนี่ยต้องผ่านความเจ็บปวดแล้วก็ถนนในเมืองนั้นก็เป็นทองคำใสราวกับแก้วนะครับในเมืองนั้นก็ไม่มีวิหารอีกต่อไปเลยเห็นไหมครับเราอยู่ในโลกนี้เรายังต้องการอาคารสถานที่ประชุมแต่ในเมืองนั้นก็ไม่ต้องการพระองค์ทรงเป็นวิหารนะครับเราก็จะไม่ถูกจำกัดด้วยอาคารสถานที่ไม่ต้องแบ่งแยกไม่ต้องแบ่งแยกในการนมัสการนะครับ แล้วก็ในวาระสุดท้ายก็คือพระเจ้าอยู่ด้วยกับมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสุดเป็นสิ่งสูงสุดสิ่งที่สำคัญสุดในยุคสุดท้ายก็คือพระเจ้ากับมนุษย์อยู่ด้วยกันไม่ต้องการดวงอาทิตย์ดวงจันทร์อีกต่อไปเพราะรัศมีของพระเจ้าก็ได้ส่องพระเมษโปดกทรงเป็นดวงประทีปในเมืองนั้นทีนี้เรามาดูคนที่จะเข้าไปนะครับก็มีพวกนานาประเทศและก็มีกษัตริย์ทั้งหลายชนนานาประเทศเห็นไหมครับมันมีชนนานาประเทศที่เคยติดตามสัตว์ร้ายกษัตริย์ทั้งหลายที่เคยร่วมประเวณีกับหญิงแพทย์สยา แต่มันก็จะมีพวกนานาประเทศและก็กษัตริย์ที่ได้รับเชิญที่ได้เข้าในเมืองนี้ด้วยเห็นไหมครับจะเดินในความสว่างเห็นไหมครับทั้งกษัตริย์และประเทศทั้งหลายมีความเป็นสากลนะครับเรื่องของคริสตจักรเรื่องของอาณาจักรเรื่องของเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะหรือว่าไม่ใช่ของคนกลุ่มเล็กๆแต่ว่าเป็นเรื่องของคนทั้งโลก ประตูทั้งหลายก็จะไม่ปิดเลยคนที่เข้าออกได้ก็คือทุกคนที่ได้มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ไม่ปิดเลยในเวลากลางวันเพราะว่าไม่มีกลางคืนในเมืองนั้น ส่วนข้างนอกเนี่ยอาจจะยังมีกลางคืนถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราจะเห็นว่ากรุงเยรูซาเล็มใหม่เนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองหลวงของโลกใหม่ เพราะว่าในพระคัมภีร์ที่อื่นเขาบอกว่าข้างนอกนั้นก็จะมีพวกสุนัขพวกผิดประเวณีพวกทำเล่คนทั้งหลายนะครับแล้วก็ในข้อ26ว่าคนทั้งหลายจะนำสง่าราศีและเกียรติยศหรือว่าความจงรักภักดีก็มาถวายแด่พระเจ้านะครับคนที่เป็นมลทินก็ได้พูดไปแล้วในข้อที่8แต่ตรงนี้เน้น2อย่างก็คือคนที่ทำการอุจจาระและมุสานะครับได้เน้นย้ำอีกครั้งในข้อที่27นี้และคนที่ไม่มีชื่อจดไว้ในสมุดทะเบียนประจำชีพสมุดทะเบียนประจำชีพเนี่ยบางครั้งเราก็อ่านก็มีคำขยายว่าสมุดทะเบียนประจำชีพตั้งแต่แรกสร้างโลกแต่ตรงนี้สมุดทะเบียนประจำชีพของพระเมสสโปดกก็จะมีคำขยายอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นครั้งเดียวที่พูดว่าของพระเมสสโปดกในจำนวน6ครั้งในหนังสือวิวรณ์นะครับนี่ก็คือคำบรรยายของกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ซึ่งก็ได้บรรยายรายละเอียดอาจจะไม่ได้บรรยายทั้งหมดหรือว่าไม่สามารถตอบคำถามข้อสงสัยทั้งหมดได้แต่เราก็สามารถเห็นถึงอนาคตที่งดงามของทุกคนที่วางใจในพระเยซูคริสต์ในหนังสือ2เปโตรบทที่2นะครับบอกว่าแต่ว่าตามพระสัญญาของพระเจ้าเราจึงรอคอยท้องฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ในที่ซึ่งความชอบธรรมจะดำรงอยู่ ไหมครับคริสเตียนเราก็รอคอยอยู่ในโลกทุกวันนี้นะครับเหมือนหนังสือโรมบอกว่าก็มีการคร่ำครวญสรรพสิ่งคร่ำครวญรอจะให้มีการปรากฏของพระองค์เพราะฉะนั้นความยากลำบากทั้งหลายก็จะทำให้เรายิ่งคิดคำนึงถึงการเข้าอาณาจักรของพระองค์มากยิ่งขึ้นเมื่อผ่านความทุกข์ยากลำบากนั้นเราก็ไม่ทุกข์ท้อใจพระคัมภีร์บอกว่าเป็นแค่ประเดี๋ยวเดียวแล้วจะมีสง่าราศีนิรันดร์ในวันข้างหน้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์ครับ